ไปใส่ไว้เพิ่นเบิ่งแหน่เพิ่นว่างามงามเพิ่นอยากเห็นหลาใส่
ใช่หยัง
กางเกง
กางเกง
สันเสมอหูแหม
เฮี้ยนๆน่ะบ่
อืมนั่นล่ะ
อ๋อโน
เอาเป็นหยัง
มันสิหำแปด
เร็วมาเลยพี่น้อง
ตุ้ยใช่ในลูกไผ่กับคนนี้เนาะ
เพิ่นใส่เก่ง โอ้โห ตุ้ยตุ้ยว่าอยู่ตุ้ย ตุ้ยมาบังผู้สาว
บักตุ้ยใส่ลูกไผ่กับคนนี้เนาะ
ขาคืองามแต่ว่า
ขอโทษด้วยค่ะแหลกไปนิดนึง มีแตะมือมองหัวบ่
เอ้ยเพิ่นใส่เก่งว่าอันอ้อยผู้สาว
เจ๊กับเบิ่งเด้อ
บนแปดหรือบ่
ไงวะแปดบ่
ฮะ
ไงวะ
อันบ่แท้ไปหนึ่งใครเขาใครตู
เดี๋ยวดู ขาขาวอะเนี่ย
เออ
โอ้อีสามาเด้อย่าเป็นมาเด้
ยัง โอ้ สามา เห็นเขา
เห็นเขา
นั่นสิปิดเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้
ปิดหำ
เนี่ยผู้สาวเห็นหำเพิ่น
โอ้ผู้สาว ขอยหันทางผิดขอยหันมาหาแต่เจ้า
โอ้
ผู้สาวคนนี้ทางเพศ ขอยหันทางเพศ ว้าเนาะ
จะกลับอยู่แล้วเพิ่งหยุดได้
เพิ่งนึกได้ตั้งนานเพิ่งนึกได้ว่าผู้สาวนี่
มาบ่ายดู เดี๋ยวหก
อธิบายแล้วค่อยสิขึ้น
อุ้ย ใหญ่สิใหญ่หรือหน่อย
ไป อัน แล้วแต่สิขึ้น
มันก็มีทุกที่แหละอึ่งน่ะเก็บเป็นบ่อึ่ง
เป็น
เก็บมาสิพาไปขายโลละสองสามร้อย
โอ้ยงึด
อือ
บ่แม่นดอก
ฝนตกมันอักนอนน่ะนะ
อืม
ลงเฮียนกับบ่ลง
เอาฝนตกสิไปหาเลาะสิวะ
เอาก็บ่หมายถึงว่าให้ไปเก็บอึ่งไปจับอึ่งเนี่ยแหม
อันโบยันทาก
ยังไงนะ
ทาก
ตัวทากอะเหรอ
ย่านอยู่บ่
ไม่มีหรอก
ย่าน
ไม่
นี่
ไม่มีหรอก
แม่เป็นตัวคล้ายๆปิงเลยแม่
อืมอืมมันดูดเลือดว่าบัดนี้
ดูด ทาก มันดูดเลือดได้หร
อืม
ยะย่านไหมใน มันนั่นมันเป็นนั่นหัวแหลมๆดา
มีเขามีเขาบ่ มีเขามันหอยทากอะนะ
ล่ะมัน มันกินเลือดด้วยล่ะ
ไอ้ยาย ยายแม่อันเดียวกันก็บอกอันแม่งนินหมาบ่
บ่ได้ทากกับแมงลิ้นหมาเขาหลานแต่ว่ามันสิกินเลือดคือกัน
อ๋อเหรอ
ถ้ามันจับถ้ามันจับคนได้มันสิดูดกินเลือด ผู้ใดสิบ่เสียดายเลือดเนาะ มันง่วมันคุ้ยมันสิได้ บริจาคเลือด
<laughs>
เนาะ
เฮ็ดบุญบริจาคเลือดเฮ็ดเฮ็ดตัวทาก
บ่
เบิ่งผู้บ่าวนางดูหนิง
ยังบ่ฮอด
ผู้บ่าวนางควายห่างพุ่นเด้หนิงมักสาวแต่นางควายห่างเล็บแดงเด้อพี่น้อง
ก็มันสิบแตกเนาะกันเลย
เจ็บแต่ก็ต้องหนีบไว้
อยู่
เอามาเบิ่งดูไงวะ
ก็ซ้ำมัน ไข่เป็ดไข่ไก่ล่ะ
บ่เชื่อคันบ่ได้จับ
อืม
เออ
<laughs>
เนี่ยก็ห้างเพิง
เปลี่ยนกันบ่ายมั้ย
เดี๋ยวมาวัดกัน
บายกังเว้นนี่ติ
อืมบ่ายของเว้นนี่แหละ
เออเดี๋ยวมาวัดกันหาใหญ่
ป้าไปบายหาแยกคนจังเห็นเบิดจังหวัด
<laughs>
ใบนี่คนบ่เห็น
หาแยกหอนาฬิกาบ่คือหาแยกน้ำพุ
ฮะ
หาแยกหอนาฬิกาแม่นบ่
ห้าแยกหอนาฬิกาครับ
เออ
คนถึงจะได้รู้หมด
ตำรวจสิบ่จับเฮาบ่
บ่ได้ล่ะ
หืม
เฮาบ่ได้ไปหา
หรือ
ดมกาวสูบซ่าเขาสิจับเรื่องหยัง
หรือว่าตำรวจก็สิมาเบิ่ง <laughs> ฮะบ่แม่น
จับซุ่มไปจับไข่กันนี่
มาจับทำไมข่อยสิจับไข่ตำรวจคืน มาจับข่อยโลดข่อยสิข่อยสิจับไข่หำตำรวจคืน
อืม
หยอดอายที่ว่าสิ
อืมหยอกให้อาย
อย่าไปเนียง
หยอดได้อาย
ขอเนียงแหน่ติ
ขอเนียงได้อาย
<laughs> ค่าจ้างเรียนภาษาน้ำโคกเด้ต้องน้ำโคกมาแลก
อืม
เดี๋ยว บ่ไทยจะดอก
อืม
บ่กินน้ำโคก
อืม
บ่สอน
มือ
สอนแน่
อัน
เอาเริ่มตะฟัดสวัสดีก่อน
ฮัลโหล
เยอรมันกับฮัลโหลคือกันบ่
Yes sir
อืม
Yeah
หยา
เย่
ถ้าภาษาอังกฤษก็จะ yes บ่
Yes
ยังบ่ทันแต่งสิยาจังได
บ่แม่น
หยา
แปลว่าใช่ไหม
โอ้บ่
yes น่ะนะเขาสิหยาเขาจะออกเขาจะออกตัว R
Yes อังกฤษยาเยอรมนี
จีบสาวให้เบิ่งดูเป็นภาษาเยอรมัน
ฮัลโหล
อืม
Lady
แล้วภาษา
เอ้ย
แล้วภาษาอีสาน
อัน ว่างในผู้สาว
มักอายบ่
มักอายบ่
อืม
อืม
อายรูปหล่ออยู่
อืม
ก็บ่มักอายกะ จะซื้อตำบักหุ่งมาให้อายกินตัว
หนูซื้อหอยมาให้กิน
มักหอยใช่ไหมอืม
มังหอย
มาแตะหอยล่ะ
อืม
ก็กินอันนี้ก็ถือเออเราจินตนาการว่าเป็นหอยหนิงอะ
อืม
เออ
อืม
อร่อย
อืม
ขอกระดาษทิชชู่ได้แล้วเลย
<laughs>
ไปบ่เป็นเลยอังยาไปบ่เป็นเลยบัดนี้
สาวมาอายบ่มามักอายก็จะซื้อตำบักหุ่งมาเลี้ยงอายเถอะ
เพื่อน
เปียงเงิน
เออ
ไปไปว่ามาบ่แม่นเจ้าของจีบได้อเดี๋ยวนี้สาวจีบเจ้าของได้อเดี๋ยวนี้
เออ เออ
น่าผู้สาวเนาะ
นี่เขาต้องใช้ใช้อย่างนี้
แม่นบ่ ปาดบ่อายอยากเป็นสร้างบ่ล่ะ
<laughs>
บ่อายอยากเป็นสร้าง
เอ้า
เป็นหยังมันคือเป็นสร้าง
ไอ้หนิงงไอ้หนิงงงปะนี่ซางคืออะไร
ข้าวปุ้นน่ะ
เออ
อร่อยออก
อืม
นิ่งกินโลด
อืม
เดี๋ยวไอ้สิหากินหอยดิ
อายอยากกินหอยดอก หอยงานยังแซ่บ
<laughs>
บ่ายด้วยมันเนาะนิงมีบ่ถามดู
ลีแบดดิก
อีกลีแบด
อีก
ดิก
I C H L I E B
ดิก ดิกภาษาอังกฤษนี่คืออะไร
ฮะ
ดิก
ภาษาอังกฤษบ่
อืม
I love you
U U U อังกฤษ ดิกเยอรมน
อีืม
แปลว่าคุณ
อืม
แปลว่าคุณ
อืม
ฉันรักคุณ ผมรักคุณ
อืม
อะไรนะ อีก ลีเบติก
Liebe
อีก
Dich
เอาไหมเริ่มไหม
<laughs> จุ่มก็ไปมาท่าน
อีก
อีก
I C H อีก
เออว่าต้องสะกดอีก
อีก
เออ
Liebe
อืม
อีกลีเบดิก
Dich
อีกลีเบดิกเออ
ฉันรักคุณ
อืม
เอาเบาดู
ยังก่อน
อีก
เขาจะจะไปพูด
อีก
ไม่โหดเลยอีกยังก่อน
ลีเบอีกลีเบดิก
จะไปพูดในวัดหนองแก้วพุ่นละลิงจึงหลาย
อีก
ไปเล่นอยู่น้ำลิงโลด
ลีเบ อีก
อีกลีลีแบดิก
เบดิกเออเอออีก
เออเห็นบ่ว่าบ่ได้โพดแล้ว
อีกลีเบดิก เออ
ย่านลิง
แต่ลิงตัวนั้นล่ะจะเอาอังยาไปโผล่อยู่ร่วมกันอยู่อืม
อืม อืม ลิงกับทอมไม่ถูกกันเด้อย่าไก่อย่าไก่เด้อถ้าโตสิเป็นผู้ชายอย่าไปไก่ลิงลิงมันสิหยาดหัว
ทำไม บ่ดอกขยันหำข่อยเป็นสร้าง
ให้ฟังแหน่บ่สอยบ่มักฟังสอย
เรื่องกินขนมก่อน
พญาเนี่ย
กินขนม
นางเอ้ย
นางเอ้ย
อืม
คันน้องคันแม่นอ้ายฮักน้อง
คันแม่นอ้ายฮักน้อง
ให้อ้ายให้น้องเตรียมห่อผ้า
ให้น้องเตรียมห่อผ้าหนีไปนำอ้ายสา
อืม
อ้ายสิเลี้ยง
เลี้ยงอ้ายสิเบิ่ง
อ้ายสิเบิ่ง
เออนิ้งเอ้ย
นิ่งเอ้ยเอาไปใส่นิ่งเอ้
เอ้ย <laughs> นิ่งเอ้ย
ย
<laughs> นิ่งเข้าห้องน้ำอยู่
อ้าว พญาแม่เอิ้นแม่
อันนิ่งนิ่งจ้า
นิ้งเอ้ย
นิ่งเอ้ย
อืม
มามานิ่งมักอายนิ่งเตรียมห่อผ้าหนีไปน้ำอายสาอายสิพาไปเก็บยอผักเล็กมาแกงกินดอก <laughs> ใส่ซอยพี่น้องฟังซอย
อืม
เออ
ซอยซอยยังล่ะ
ไปไงสิใส่ไปกี้สิได้สาว
บ่
อืม
ไม่รู้เรื่องอ่ะ
เพื่อนไปจอบเบิ่งดู
เพิ่นจอบเพิ่นผู้สาวของน้ำ
อืม
นิ่งเอ้ย
ขอบายแน่มั้งสิ
ขอบายนะ
ขอบายสิได้บ่ซั่นน่ะ
นิ่งเอ้ยขอบายนี่ล่ะเดี๋ยวอายว่าซั่น
ตายแล้วไอ้หนิงเหี่ยวยัดบัดนี้หนิงเหี่ยวบ่ออก
อืม อืม
ม่วนบ่
ฮู้หม่องแหละบัดนี้เฮาบ่บ่ต้องท่าพี่จุ๋มเนาะ
มาเองเลย
มาเองได้บ่ จำทางได้ละ
ยันแต่บ่มา
เบย
อันภาษาค่าน้ำมันมานี่
อืม ห้าบาทสิบบาท
กายอยู่
<laughs>
ไปแกะอันไปไกลก็นี่เจ้ายังไป
เออ
นิ่งเอ้ยมันจะไปเหี่ยวหรือจะไปหยัง
แต่ก็ไปโดนแท้อายคิดฮอด
ขึ้นฮอด
เออ เพิ่นเมื่อกี้เพิ่นพญาจีบเธออยู่อันเนี้ยอันอันนิง
เอาใหม่ดู
เอาจีบไม่เด้อเอ้ยสิเป็นเอ้ยสิบอกสอนให้นิงเว้า
อืม
หึ
เว้าใหม่ด้วย
ค่ะ
จีบแม่พญาจีบจังซี่
จีบแม่พญาเมื่อกี้นิงเอ้ย คันเจ้านะฮะคันน้องแม่น้องฮักอ้ายหยังกว่า
อืม
นิ่งเอ้ยจะมันน้องฮักอ้ายนิ่งเตรียมห่อผ้า
อืม
หนีไปน้ำอ้ายสา
อืม
อ้ายสิเลี้ยงอ้ายสิเบิงแต่ว่าย่ำใจนิ่งใจเด้อ
อืม เล็กหน่อยวะ
ยอมใจหนิงจ่ายเหรอ
แม่ละนิ่ง
นิงนิง นิงนิงเว้าตามเอื้อยเอ้ยสิเว้าเอ้ยสิสอนเว้านิงเว้าตามเอื้อยเด้อ นิง อย่ามาตีแถลงเว้าเว้าเลย
แม่นหมอลำหรือแม่นพญา
เอา
บอกเป็น
นิง พูดพูดตามอย่ามาตีแถลงเว้า
อย่ามาตีแถลงว่าว
เออ
เก่าเฮาให้ลน
เกาหงหรือเกาหำ
ไหนดูหำได้มีไหม ขอดูหำหน่อย
อ้างแต่ของมีหาม
โอ้ยสุเบิงดูหลาย
ก็อยากดู
ไอ้สิเป็นนิวเจเนียงของไอ้
ไอ้ยังยังนิ่งแห้งเลยนิ่ง หำไอ้จะเป็นนิ้วบ่แล้ว
แล้วขอดูหน่อย
ค่อยๆนิ่งยังนิ่งแห้ง ยังหำเป็นนิ้ว
โอ
แล้วเบิ่งดู
้ยตาย
อยากเห็นขอดูหน่อยแม่
โอ้ ย
ไปเห็นผู้สาวหนิงหนิง
เอาบอกพญาบอกพญานิ่ง
หนิง
บอ
เธอต้องภาคภูมิใจนะเพราะว่าอะไรป่ะอังย่าเจอผู้หญิงคนไหนก็ไม่เคยเหมือนเจอหนิงนะเออนางจะเป็นแบบเนี้ย
อืม แม่นบ่
อันนี้เอาไอ้ไม่ของมาก่อน
ใส่มักแท้ เจอรักแท้แล้วนี่
เม็ด
แกะให้ด้วยดิ
อันยังแกเอาหำบ่
เปิด
กันไอ้เอาหำแกกินบ่
หนิงเธอจะจะคบอยู่บ่เล็บสีเล็บนะยะแดงกว่าของเธออีกน่ะนะเบิ่งดู
อันมันผิดไผ
มันผิดแล้ว
ปกเป็นความผู้ให้เนาะนี่เนาะ
ว้าวบ่เอาดิผู้บ่าวเล็บแดงกว่ากูนะบ่เอา
จะบ่จะลูกเคิงติ
แม่นบ่
โอ้ยเมื่อยเมื่อยเมื่อย
แม่น เจ้าก็เคิง
เอ้า เครื่องหยังเครื่องผีเครื่องคน
เครื่องลูก
เคยยิงข้างซ้าย
เออ
เว้ย
ไม่ใช่ครึ่งบกครึ่งน้ำใช่ไหม
แล้ว
อ้าวบ่
บ่ เสียงหัวเราะ ต้องผู้สาวน่ะ
My darling
My darling ว่าซั่นอืม
ดาลิงเบ ยมาดาลิง
สิส่งสิส่งผู้สาวหรือส่งไผ
บ่ อันนั้น
My evening
อันนี้สิยกกลับติ๊กอันกระติกอันลืมไปเมื่อนั้น
รู้แล้ว
ดูแล้ว ตายกมือขึ้นรถเองนั่นล่ะ
เดี๋ยวเด้อ
อังย่าโอ้ยเป็นห่วงพัดร่มบอกให้มาส่งผู้สาวผู้สาวจะขึ้นรถแล้ว
โอ้ย
โอ้ ย
เอากันไปผู้เดียวที่ไปโซ่เราผู้สาว
โอ้ย
เอ้า วายเด้อ
เสยกันนะเสยกันนะเสยกันนะ เสยกันนะปาด
นี่มันรอเบิ่งหำกันรอเบิ่งหำกัน
อ้ายหำแปด
อย่างแต่สิรักพัดลมหนีเนาะ
เออเพิ่นเพิ่นเพิ่นแพงของเพิ่นอันนี้ก็ FC ซื้อให้
แม่นบ่
ที่นอนผ้าห่มอะไร FC ส่งซื้อเขาไม่ใช่ซื้อเขาส่งมาให้เลย
เออเออ
เขาสั่งทางเอ Shopee อะไรอย่างเงี้ยเขาส่งมา ส่งมาหาพี่จุ๋มพี่จุ๋มให้ไปไปส่งผู้สาวแล้ว พี่น้องเอ้ยสิได้อำพาลาจากแล้วเพราะว่า
ไป
ฝนฟ้าสิมาพี่จุ๋มกับ
ไปน้ำบ่สั่น
พี่จุ๋มสิพา FC มันเป็น
ไหน
ส่งผู้สาวหรือส่งผู้บ่าว
แจกข้าวหมาอยู่วัดไหมคะ
อันที่เอาคนไปลำปางน้ำพุ่นบอก
ยายเมื่อเด้อ
หากรู้ว่าคนลำปางเว้าเล่าก็ได้ หากรู้ว่าคนลำปางเว้าเล่า
กอดบ่มามากอดกันบ่
เออเออ
จึก
เอาเอาแล้วบอกแล้วผู้สาวแล้วน้องหนิงแล้ว เดี๋ยวมื้อหน้ามาใหม่
นั่นเอง
เป็นน่ะ อืมฝนมันตก
อันนี้แหละนี่แหละพุดเดิ้ล
ฮะ
ไม่รู้ น่ารักดีเหรอ
เลื่อนนะ
นั่นเนาะ
อ่ะเอาไปเดเซน goodbye say goodbye next time see you again
โอเค next time see you again.
เออเพิ่นบอกลาผู้สาวพี่น้องเอ้ย
จ้ะ
มักคักเด้อมักคักเด้อพี่น้องเอ้ยหาเงินมาแต่งให้เราเด้อนี่
คนเซ็กซี่
โอเค
พี่น้องเอ้ย มักสาวแล้ว มาแต่งให้ข่อยเด้อ
<laughs> เอาแค่ปะ
เอาแท้
เอาแท้แล้วบัดนี้เบ้ยผู้สาวอะ โอเค
สาว
<laughs> โอเคโอเค
เวลานอนคิดถึงกันบ้างนะ
เบยโอเคอังยาเดี๋ยวมาหาใหม่เด้อ
โอเค
บ๊ายบาย
See you again next
next time
โอเค
โอเคบ๊ายบาย Auf Wiedersehen. Cheers.